สวัสดีครับ กับผมนาย ARMIN GAMESUNGNONE คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับผมนะครับ จะมาทำคลิปสรุปการฝึกงานของผมที่บริษัทนิภาเทคโนโลยีตำแหน่ง System Engineering Trainee นะครับ ก็มาสู่ช่วงที่ผมไปทำงานเนี่ย ผมได้อะไรมาบ้าง อ่ะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับ VM VM ก็คือ Virtual Machine นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เสมือน ว่าตัว VM เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ตัวนิภาเนี่ยครับจะมีเว็บเว็บหนึ่งให้เราสร้าง VM ได้เลย ให้เราเล่นกับมันได้ว่าเราจะใส่พื้นที่มันเท่าไหร่ จะใส่สเปคมันยังไง ก็พี่ๆที่ทำงานเนี่ยก็สอนผมเรื่องนั้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวของ volume เข้าไปพื้นที่เข้าไป เอาวงเน็ตเข้าไป ให้ผมสร้างวงเน็ตเองแล้วก็เอาใส่เข้าไป หรือไม่ว่าจะเป็นการทำ Docker การทำ deployment script ที่ deployment script เนี่ยจะเป็นการที่เรามีโค้ดอยู่ แล้วพอเรารันโค้ดนี้ปุ๊บเวลาเราเปิด VM ขึ้นมาเนี่ยสร้าง VM ขึ้นมาใหม่ๆ มันก็จะลงตัวนั้นให้เลย หรือไม่ว่าจะเป็นผมเนี่ยได้ไปทำตัวของ OpenSDN ที่จะเป็น Bootcamp เนี่ยครับ ตัว OpenSDN เนี่ยครับจะเป็นตัวSoftware Defined Network จะเป็นการคุยกันโดยใช้ตัวของ vRouter Forwarding เราจะสามารถคุยกันได้นะครับผ่าน Command คุยกันได้แล้วก็ส่งผ่านกันได้เลย โดยที่เราจะเชื่อมต่อโดย IP ของแต่ละเครื่องนั่นเองครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำ OpenStack แล้วก็ OpenStack กับ OpenStack All-in-One นะครับ ตัว OpenStack นะครับจะเป็นการ monitor ตัวของ VM แล้วก็สร้าง VM ขึ้นมาได้ครับ ตัว OpenStack All-in-One นะครับก็จะรวมตัวของ Service ต่างๆของ OpenStack เนี่ยเข้ามาด้วยกัน เราที่จะสามารถใช้ Glance ใช้ Neutron ใช้ Nova ใช้ Horizon ได้เต็มที่เลยครับ ตัวที่ผมพูดมานะครับจะเป็น service ต่างๆ เกี่ยวกับการทำพื้นที่การทำ network นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้ทำอีกก็จะเป็นตัวของ Zabbix Zabbix เนี่ยนะครับจะเป็นการ monitor VM แบบลงลึกเลยว่าตัว VM เนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็ใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ ใช้ CPU ไปเท่าไหร่ เราจะสามารถดูได้ว่า VM ตัวนั้นรันเยอะมากแค่ไหนครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำตัวของ HOT HOT เนี่ยครับจะเป็นตัวของ template ที่เรามีเมื่อกี้ผมพูดถึง OpenStack ใช่ไหมครับ ตัว HOT เนี่ยจะเป็นโค้ดโค้ดหนึ่งพอเรารันโค้ดตัวนี้ปุ๊บ มันจะสามารถสร้าง VM ขึ้นมาที่ต้อง VM ที่เราต้องการเนี่ยสร้างขึ้นมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง config อะไรเลย เพราะว่าเรา config ไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนที่ผมไปฝึกงานมาเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็มาสู่ช่วงข้อดีข้อเสียที่ได้มาฝึกงานที่นิพาเทคโนโลยีนะครับ ในส่วนข้อดีนะครับ บริษัทนี้มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างมาก ผมได้ทำงานที่ออฟฟิศ 3 วัน แล้วก็ work from home อยู่ 2 วันนะครับ แล้วก็ปริมาณงานที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสม แล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ อาจจะมีบางสัปดาห์ที่ผมได้รับงานน้อยไป อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไร ในจุดที่อยากปรับก็อยากปรับให้พี่เขา assign งานให้มากขึ้นกว่านี้เพื่อผมจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับผม ก็มาสู่ช่วงสรุปปิดนะครับ การที่ผมได้มาทำงานที่นิพาเทคโนโลยีนะครับ ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ VM การทำ OpenStack การทำ OpenSDN นะครับ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ๆที่มันน่าสนใจมากๆครับ ผมรู้สึกว่าอยากที่จะทำงานในสายนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมสนใจมากๆ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอและได้ทำงานในบริษัทนี้ ได้เจอพี่ๆที่ฝึกงานที่นิสัยดีมากๆครับ ก็ขอบคุณครับ